คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่ประเทศลาวก็คือการไปเยือนของประธานาธิบดีบารักโอบามา ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกสำหรับประธานาธิบดีที่ยังอยู่ในตำแหน่งผู้นำของสหรัฐที่ไปเยือนประเทศลาว พร้อมๆกับให้คำมั่นว่าจะให้เงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะเก็บระเบิดที่ยังไม่ทำงานและสร้างความเสียหายให้กับคนลาวค่ะสำหรับการไปเยือนครั้งนี้ส่งผลอย่างไรในมุมมองของความสัมพันธ์สหรัฐและลาว คุณวิภาปิ่นแก้วคุยกับบรรณาธิการท่านหนึ่งที่คลุกคลีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ลาวมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
คลิปวิดีโอการร่ายรำของบารักโอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐ ร่วมกับประธานสภาแห่งชาติลาว ในงานเลี้ยงอาหารกลางวันเมื่อวานนี้ ถูกส่งต่ออย่างรวดเร็ว กลายเป็นกระแสชิงพื้นที่ข่าวในสื่อออนไลน์ของประเทศลาว ตลอดทั้งวันจนถึงวันนี้ สร้างความสนใจตื่นเต้นให้กับคนรุ่นใหม่ที่นั่น ท่าทีแสดงออกของคนลาว ถูกสะท้อนผ่านบัณฑิตจันทศรีคำ บรรณาธิการบริหารสำนักข่าวเนชั่น คลุกคลีทำข่าวเกี่ยวกับประเทศลาวเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน และปัจจุบันยังติดตามข่าวที่นั่นใกล้ชิด ผ่านสื่อออนไลน์ที่มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ตื่นเต้นที่มีผู้นำของสหรัฐเนี่ยมามาเยือนลาว ซึ่งเป็นชาติเล็กๆกันนะในความรู้สึกแต่แน่นอนก็จะมีคนรุ่นเก่า บรรยาชนบ้างบางส่วนที่ค่อนข้างรู้สึกว่า อยากให้ทางสหรัฐเนี่ยแสดงความรับผิดชอบในอดีตเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามอินโดจีน ซึ่งก็ก็รับทราบกันอยู่ว่าสหรัฐมาทำอะไรไว้ที่ลาวบ้างครับแต่ว่าเสียงส่วนนี้ก็ยังเป็นส่วนน้อยอยู่แต่เสียงที่เป็นตื่นเต้นดีใจเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่เรียกว่าโซเชียลเนี่ยในโซเชียลเราเนี่ยกระแสมาแรงมาก เรียกว่างานนี้นะประชุมสุดยอดอาเซียนรอบนี้โอโอบามาแย่งซีนหมดเลยในลาว
การเยือนลาวของผู้นำสหรัฐ นักวิเคราะห์ชาติตะวันตกส่วนหนึ่งมองว่าอาจทำให้ความสัมพันธ์ของลาวที่มีต่อเวียดนาม จีน ลดลง ตรงข้ามกับบรรณาธิการบริหารผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองลาวมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับจีนเวียดนามยังคงเดิม ลาวมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับหลายประเทศชัดเจน
นโยบายทางการทูตนี่ค่อนข้าง เอ่อ เอ่อไม่ไม่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดชัดเจน คือคือเขามีการจัดวางอะจัดวางว่ายังไงเนี่ย กับเวียดนามเนี่ย ความสัมพันธ์กับเวียดนามเนี่ยลาวเวียดนามเป็นความสัมพันธ์พิเศษ เป็นความสัมพันธ์แบบแบบพี่น้อง ความสัมพันธ์กับจีนก็เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ก็อีกแบบหนึ่งกับสหรัฐก็อีกแบบหนึ่งฉะนั้นไม่มีทาง ไม่มีไม่มีเป็นแบบที่บอกอ่ะคือยังไงเขารักษาความสัมพันธ์เหมือนเดิม การจัดวางความสัมพันธ์ของแต่แต่ละเวียดนามจีน กับสหรัฐหรือแม้แต่กับไทย เขามีการมีนโยบายชัดเจนว่าจัดวางกันไว้ยังไงระดับไหน
การประกาศให้เงินช่วยเหลือสนับสนุนเก็บกู้วัตถุระเบิดในสงครามที่สหรัฐทิ้งไว้เมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน จำนวน เก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ บรรณาธิการบริหารผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองลาวสะท้อนว่า ถือเป็นพันธะทางศีลธรรม มนุษยธรรม ที่สหรัฐต้องช่วยเหลือลาว การช่วยเหลือนี้เห็นชัดเจนจากสื่อออนไลน์ คนลาวพอใจ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนรุ่นเก่าบางคนอาจต้องการให้ประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวคำขอโทษ จากกรณีทิ้งระเบิดในสงครามเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน